หมดห่วงเรื่องการขับขี่ใช้งานเลย ground clearance นะครับระหว่างพื้นถึงกันชนเนี่ยก็มีระยะมากพอนะครับตัวไฟแถบเนี่ยนะครับเวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้ก็จะทำงานพร้อมกับระบบไฟเดิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มความโดดเด่นความสวยงามแล้วก็ยังเพิ่มความปลอดภัยให้ได้ทำการเปลี่ยนล้อนะเป็น Ascend Force นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วอันนี้เป็น monoblock นะครับเป็นล้อชิ้นเดียวนะครับสี Hyper Silver สวยๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับมี Toyota New Alphard สี่สิบ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับแล้วก็ตัวล้อเบรกช่วงล่างจัดเต็มเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคันนี้ได้ตกแต่งอะไรไปบ้าง นี่นะครับเริ่มตัวรอบคันของ Forte Design ก่อนเลยนะครับ Forte Design เนี่ยต้องบอกเลยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับเราได้ทำการติดตั้งชุด part Carbon รอบคันนะครับสเกิร์ตหน้านะครับตัวนี้ จะติดกับชายล่างกันชนเดิมนะครับลงมาเนี่ยไม่เกินหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานการขับขี่นะครับเจออุปสรรคอะไรก็ไม่ต้องระวังก็คือขับขี่ได้ปกติเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นใช้งานปกติเลยนะครับหมดห่วงเรื่องการขับขี่ใช้งานเลย ground clearance นะครับระหว่างพื้นถึงกันชนเนี่ยก็มีระยะมากพอนะครับก็ข้ามอุปสรรคต่างๆได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ตัวเนื้องานเนี่ยนะครับเป็น pure carbon เป็นผ้า Carbon อิตาลีนะก็ถ้ากล้องซูมเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าผ้าเรียงสวยงามมีลูกเล่นยิ่งเป็นรถสีขาวแบบนี้นะครับติดเข้าไปแล้วดูโดดเด่นมากเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตข้างนะครับ Forte Design เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นแบบชิ้นเดียวยาวเลยนะครับมันดียังไงความเรียบร้อยแน่นอนครับมันดูเป็นชิ้นเดียวดูรับมาจากข้างหน้าส่งไปถึงข้างหลังได้อย่างสวยงามเลยนะครับเหมือนกันครับระยะที่เขาออกแบบมาเนี่ยความสูงความต่ำเนี่ยมันแค่ประมาณหนึ่งนิ้วเองเพราะฉะนั้นมันไม่ส่งผลต่อการใช้งานเลยนะครับเพิ่มลูกเล่นอย่างที่บอกรถสีขาวแบบนี้พอตัด Carbon ไปสวยมากๆเลยครับเรามาดูในส่วนของชุดล้อเบรกนะครับยางช่วงล่างกันก่อนนะครับคันนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนล้อนะเป็น Ascend Force นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วอันนี้เป็น monoblock นะครับเป็นล้อชิ้นเดียวนะครับสี Hyper Silver สวยๆแบบนี้นะครับจัด fitment สวยๆแบบนี้เราจัดให้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรก็แล้วแต่ไม่เฉพาะ Alphard นะครับก็คันนี้เลือกใช้เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับใช้พร้อมกับยาง Toyo Proxes Sport ทู นะครับขนาดไซส์ยางนะครับ สองสี่ห้า สี่ห้า ยี่สิบ นะครับก็เรียกว่าแก้มยางมีระยะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานก็ยังขับขี่นุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับหน้ายางที่ใหญ่ขึ้นแน่นอนครับเวลาคุณขับบนท้องถนนเนี่ยเวลาคุณเปลี่ยนเลนขับขี่เนี่ยจะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณได้มากเลยนะครับมาพร้อมกับชุดเบรกนะครับ Brembo นะครับยี่สิบเส้นนะครับจานมีขนาดสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับในด้านหน้าพร้อมกับคาลิปเปอร์ขนาดหก pot ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณใส่ล้อยางแบบนี้แล้วพร้อมกับชุดเบรกดีๆแบบนี้แล้วแน่นอนครับนอกจากความสวยงามที่คุณได้นะครับได้ความปลอดภัยด้วยนะครับเวลาคุณใช้งานขับขี่ไปแล้วต้องเบรกกระทันหันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถช่วยล่นระยะเบรกให้ได้มากเลยครับในส่วนของชุดด้านหลังนะครับก็ยางล้อนะครับก็ไซส์เดียวกันกับด้านหน้าเลยออฟเซ็ตเท่ากันเลยครับ fitment เนี่ยถ้ามองจากมุมด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าระยะล้อ ยางนะครับก็จะอยู่ในระยะพอดีกับขอบล้อเลยนะครับจะไม่ผุบหรือยื่นออกมานะครับอันนี้เรียกว่าจัด fitment ได้เป๊ะๆเลยนะครับในส่วนของเบรกเนี่ยจานก็มีขนาดเท่ากับด้านหน้านะครับสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับแต่ตัวปั๊มเบรกเนี่ยก็จะเป็นขนาดที่เล็กลงด้านหลังนะครับก็ขนาดสี่ pot นะครับแล้วก็พร้อมกับตัวปั๊มเบรกไฟฟ้านะครับก็ทำงานคู่กันหน้าหลังนะครับก็เรียกว่าได้ทั้งความสวยงามและความปลอดภัยไปด้วยกันเลยครับคันนี้ก็ได้เลือกใช้นะครับเป็นชุดช่วงล่างของ Profender นะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับก็สามารถปรับแข็งนุ่มได้ปรับสูงต่ำได้เลยครับแล้วก็สามารถจัด fitment ให้รถคันนี้ได้อย่างสวยงามเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายด้วยนะครับตัวนี้จะมีลูกเล่นนะครับมากกว่าสปอยเลอร์เดิมเลยนะครับตัวไฟแถบเนี่ยนะครับเวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้ก็จะทำงานพร้อมกับระบบไฟเดิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มความโดดเด่นความสวยงามแล้วก็ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถคุณด้วยในส่วนของไฟ reflector นะครับคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนเช่นกันนะครับการทำงานของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวสปอยเลอร์เลยนะครับเวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินก็ทำงานพร้อมกันนะครับไฟท้ายสปอยเลอร์แล้วก็ reflector นอกจากแบบว่าชุด part Carbon ล้อยางเบรกช่วงล่างนะครับ accessory เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้เราก็มีนะครับ ตัวนี้เรียกว่า side door light เนอะปกติตัว Alphard เนี่ยมาจากโรงงาน ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้แหละแต่ไม่มีไฟ อันนี้ก็จะมีลูกเล่นนะครับ จะมีไฟเรืองแสงไว้ตลอดเวลาเลย คันนี้นะครับภายในแน่นอนนะครับเรียกว่าจัดเต็มชุด accessory เลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ จะมีตัว scuff plate นะครับพร้อมไฟเรืองแสงนะครับเป็นโลโก้ Alphard นะ ก็ทั้ง สี่ บานเลย อันนี้ก็เพิ่มนะครับ protection ให้กับตัวรถนะเวลาคุณก้าวขึ้นลงรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ambient light จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าคันนี้ติด ambient light รอบคันเลยนะครับ ambient light เนี่ยสามารถเลือกสีได้ ปรับโหมดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่แบบ random อยู่ก็จะสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะติดตั้งทั้งตัวแผงประตูนะครับสี่บานนะครับคอนโซลหน้านะครับตัวตัวหลังคานะครับตัวคอนโซลกลางก็จะมีติดตั้งชุด ambient light ทั้งคันเลยนะครับ สามารถเล่นผ่าน display นะครับบนหน้าจอของรถยนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ accessory นะครับ เช่นตัวสวิตช์เปิดประตูนะครับแบบนี้นะครับ ก็สะดวกมากเลย ไม่ต้องมาเปิดตัวที่ก้านจับประตูนะครับ สามารถแค่กดปุ่มเดียวก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับ นอกจากภายในที่ติดตั้งชุด Ambient Light เข้าไปแล้วนะครับ ยังได้ทำการติดตั้งตัว Side Wall Light เข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ เวลาที่คุณอยู่ในรถเนี่ยกลางคืนนะครับ อาจจะไม่อยากเปิดไฟที่มันแบบสว่างมาก ก็สามารถเปิด Side Wall Light แบบนี้ได้นะครับ ให้มันเรืองแสงออกมา อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่า Middle Door Light นะครับ ก็จะเป็นไฟเรืองแสงนะครับ แอล อี ดี นะครับ ก็ส่องสว่าง ตอนนี้กลางวันอาจจะเห็นไม่ชัดเจน แต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าจะช่วยได้มากเลยเวลาคุณก้าว step ลงขึ้นลงจากรถนะครับ ครับและขาดไม่ได้อีก accessory ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือกล้องบันทึกหน้าหลังนะ ทาง Ascend Auto Parts เราก็มีชุดกล้องตรงรุ่น Alphard สี่สิบ เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานนะครับ เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็สามารถแบบดูเรียลไทม์ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วยบันทึกเหตุการณ์ระหว่างที่คุณขับรถอยู่ หรือว่าแม้กระทั่งคุณจอดรถอยู่นะครับ มีอะไรมากระทบรถคุณนะครับ ระบบก็จะมี shock sensor นะครับ ก็จะ activate ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ่ายบันทึกช่วงเหตุการณ์นั้นๆ เก็บไว้ให้คุณ Ambient Light นะครับ นอกจากที่ว่าเราสามารถเลือกสีได้แล้วนะครับ เรายังสามารถเลือกโหมดนะครับ ไฟเนี่ยจะตอบสนองกับเสียงรอบข้างที่ได้ยินนะครับ อันนี้นะครับผมกำลังพูดอยู่เนี่ยไฟก็จะวิ่งเรืองแสงเลย เดี๋ยวผมจะลองตบมือดูนะครับ ไฟก็จะวิ่งนะครับ ยิ่งเวลาถ้าคุณเปิดเพลงอยู่นะครับ มันก็จะมี mood นะครับ ไฟวิ่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับ ที่น่าสนใจสำหรับตัวชุด Ambient Light นี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวตัว Alphard สี่สิบ นะครับ จัดชุดแต่งรอบคันนะครับ ล้อเบรกช่วงล่างนะครับ แล้วก็พร้อมกับ accessory ภายในแบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับตกแต่งรถ Alphard Vellfire เท่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะตัว สามสิบ หรือ สี่สิบ นะครับ ก็สามารถทักสอบถามที่ Ascend Auto Parts ได้เลย หรือนะครับใครสนใจที่อยากจะซื้อรถ Complete Car แบบนี้เลยนะครับ ตกแต่งพร้อมนะครับ รถพร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาตกแต่ง หรืออยากจะจัดทรงลงล้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถติดต่อที่ Carloff Auto Import ได้เลยครับ